สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับ เราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับ มาติดตามข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจกันนะครับ ในวันนี้มีนำมาฝากคุณผู้ฟังเช่นเคยแหละครับ พาคุณผู้ฟังไปติดตามในเรื่องราวแรกกันนะครับ ที่รัฐบาลนั้นเตรียมจัดงานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โดยทางด้านของนายธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์ ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็เปิดเผยว่าคณะกรรมการฝ่ายพิธีการ การจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานกรรมการนะครับ ก็ได้มีการประชุมเตรียมการจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ประธานกรรมการอำนวยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตดำเนินการจัดงานเฉลิมพระเกียรติแล้วนะครับ สรุปในส่วนของการจัดงานดังนี้นะครับคุณผู้ฟัง หนึ่ง นะครับ กำหนดชื่อการจัดงานเฉลิมพระเกียรติว่าการจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และในชื่อภาษาอังกฤษนะครับก็คือ Celebrations on the Auspicious Occasion of Her Majesty Queen Sirikit the Queen Mother's ninetieth Birthday Anniversary twelve August twenty twenty-two นะครับ โดยกำหนดขอบเขตการจัดงานเฉลิมพระเกียรติระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือตลอดทั้งปีนั่นเองนะครับ สอง ครับ มีตราสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งกรมศิลปากรดำเนินการออกแบบตราสัญลักษณ์พร้อมความหมายโดยผู้ประสงค์ขออนุญาตใช้ตราสัญลักษณ์นั้น จะต้องเป็นนิติบุคคลหน่วยงานของรัฐ ภาคเอกชน มูลนิธิ สมาคม ชมรม หรือบริษัทห้างร้าน ซึ่งการนำตราสัญลักษณ์เพื่อประดับหรือประดิษฐานบนสิ่งของใดๆ จะพิจารณาถึงความเหมาะสมในเรื่องรูปแบบ วัตถุประสงค์เจตนารมณ์ แล้วก็จะต้องมีแผนดำเนินงานในระยะเวลาขอบเขตการจัดงานเฉลิมพระเกียรติ ระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับโดยสามารถยื่นคำขอได้นะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วล่ะครับ จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ และส่งคำขออนุญาตไปยังคณะกรรมการฝ่ายกลั่นกรอง การขอใช้ตราสัญลักษณ์การจัดงานเฉลิมพระเกียรติ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีทำเนียบรัฐบาลนะครับ หรือว่าสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ สอง สอง แปด สาม เสี่เจ็ดแปดเก้า ถึง เก้าหนึ่ง นะครับ หรือว่าเว็บไซต์ก็ได้นะครับ สาม ครับ การจัดทำโครงการและกิจกรรมร่วมเฉลิมพระเกียรติ การเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐ จัดทำโครงการและกิจกรรมร่วมเฉลิมพระเกียรติในระยะเวลาขอบเขตการจัดงาน ซึ่งขณะนี้เนี่ยนะครับก็มีหน่วยงานเสนอโครงการและกิจกรรมเข้าร่วมเฉลิมพระเกียรติแล้วเนี่ยกว่า หนึ่งพัน โครงการหรือว่ากิจกรรมด้วยกันนะครับ โดยมีโครงการแล้วก็กิจกรรมสำคัญดังนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง รัฐบาลนะครับจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติด้วยรักแห่งแผ่นดิน With Love for the Nation นะครับ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนี้ ณ บริเวณถนนราชดำเนินกลาง ตั้งแต่สะพานผ่านฟ้าลีลาศถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แบ่งเป็น ห้า โซนด้วยกันครับ ได้แก่โซนที่ หนึ่ง จัดกิจกรรม ณ นิทัศน์รัตนโกสินทร์นะครับ โดยการจัดนิทรรศการในรูปแบบ Live Exhibition ซึ่งมีแนวความคิดการจัดนิทรรศการเชื่อมโยงกับโครงการป่ารักน้ำ อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ ในส่วนของโซนที่สองครับ จัดในส่วนของกิจกรรม การสาธิตและการออกร้าน จำหน่ายผลิตภัณฑ์ และผลผลิตจากการน้อมนำแนวพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ บริเวณพระพลามหาเจษฎาบดินทร์ และการจำหน่ายสินค้ารวมถึงสาธิตการทำขนม หรืองานประดิษฐ์ต่างๆนะครับ ณ ซอยดำเนินกลางใต้ ก็คือฝั่งวัดราชนัดดาราม ในส่วนของโซนที่สามครับ จัดกิจกรรม ณ หอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนิน โดยการนำเสนอเรื่องราววิถีชีวิตของคนไทยที่น้อมนำพระราชดำริ เพื่อมาปรับใช้นะครับ ทำให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น รวมถึงการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของภาคต่างๆ ในส่วนของโซนที่สี่ครับ จัดกิจกรรม ณ บริเวณป้อมมหากาฬ โดยจัดการเปิดพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับเด็กและเยาวชน เป็น Free Space เนี่ยนะครับ ได้แสดงความสามารถแล้วก็ผลงานที่มีความสร้างสรรค์ และก็เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมในด้านต่างๆ และในส่วนของโซนที่ห้าครับ จัดกิจกรรม ณ บริเวณป้อมมหากาฬและตลอดแนวคลองโอ่งอ่างนะครับ โดยมีการจัดการออกร้านเลิศลิ้มชิมรสนะครับ ซึ่งก็เป็นการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มจากร้านที่มีชื่อเสียงจากทุกเขตของกรุงเทพมหานคร พร้อมทั้งเปิดให้ประชาชนเนี่ยเข้าสักการะสถานที่สำคัญ และก็ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ ภายในวัดเทพธิดาราม และก็วัดราชนัดดารามด้วยนะครับ ในส่วนของโครงการต่อไปครับ คือโครงการมหกรรมผ้าไหมไทย ไหมไทยสู่เส้นทางโลกเฉลิมพระเกียรตินะครับ ซึ่งก็มีการจัดขึ้นนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ณ หอประชุมกองทัพเรือ โดยมีการจัดนิทรรศการผ้าไหมไทย การแสดงแฟชั่นโชว์ชุดผ้าไหมไทยนะครับ ซึ่งผู้เดินแบบเนี่ยเป็นผู้แทนจากรัฐบาลไทย คณะทูตานุทูต และก็คณะกงสุลจากประเทศต่างๆ รวม หนึ่งร้อย ประเทศด้วยกัน โครงการต่อไปครับ โครงการหนังสือสมาร์ท สมุดรายนามผู้ผลิตผ้าไหมและผู้ประกอบการทั่วประเทศแบบดิจิทัลเฉลิมพระเกียรติ โดยนำรายชื่อผู้ผลิตและผู้ประกอบการผ้าไหมเข้าสู่ระบบดิจิทัลนะครับ เพื่อจัดทำระบบฐานข้อมูลในรูปแบบโซเชียลมีเดีย สื่อสิ่งพิมพ์และอีบุ๊กนะครับ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ รวมทั้งจัดทำสมุดรายงานฉบับพิเศษเพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายนะครับ แล้วก็เป็นของที่ระลึกแด่ผู้นำพร้อมคู่สมรส และก็ผู้แทนจากต่างประเทศที่เข้าร่วมการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในเอเชียแปซิฟิกนะครับ หรือว่า เอเปก ในปีนี้นั่นเองนะครับ ต่อไปครับก็คือการจัดทำสารคดีโทรทัศน์เฉลิมพระเกียรติในนามคณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติ เพื่อเผยแพร่ในช่วงวันเฉลิมพระชนมพรรษา ในส่วนของการจัดกิจกรรมทางศาสนานะครับก็มีหลายกิจกรรมทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโครงการบรรพชาอุปสมบท เก้าร้อยสิบ รูปเฉลิมพระเกียรติกำหนดดำเนินการในส่วนโครงการนะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบสาม สิงหาคมนี้นะครับส่วนกลางกำหนดจัดพิธีณวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกกรุงเทพมหานครจำนวน เก้าสิบเอ็ด คนและส่วนภูมิภาคกำหนดจัดพิธีณวัดในจังหวัดต่างๆที่กำหนดนะครับจำนวน แปดร้อยสิบเก้า คนด้วยกันซึ่งก็ดำเนินการรับสมัครมาแล้วนะครับจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับสำหรับการจัดกิจกรรมทางศาสนานะครับก็ยังมีในส่วนของพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน เก้าสิบเอ็ด รูปจากโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรตินะครับถวายพระราชกุศลในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนกลางจัดพิธีณท้องสนามหลวงนะครับเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีส่วนภูมิภาคทุกจังหวัดจัดพิธีณศาลากลางจังหวัดหรือสถานที่ที่เหมาะสมแล้วก็ในต่างประเทศสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลพิจารณาการจัดพิธีตามที่เห็นสมควรและเหมาะสมนะครับในส่วนของพิธีทางศาสนามหามงคลห้าศาสนาครับก็มีการจัดด้วยนะครับเพื่อถวายพระราชกุศลได้แก่ศาสนาพุทธศาสนาอิสลามศาสนาคริสต์ศาสนาพราหมณ์ฮินดูและศาสนาซิกข์นะครับในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้เวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีส่วนกลางจัดพิธีณท้องสนามหลวงพระสงฆ์จำนวน เก้าสิบเอ็ด รูปซึ่งเป็นพระสงฆ์จากโครงการบรรพชาอุปสมบทและส่วนภูมิภาคนะครับทุกจังหวัดจัดพิธีณศาลากลางจังหวัดหรือสถานที่ที่เหมาะสมนะครับนอกจากนี้ครับยังมีพิธีถวายเครื่องราชสักการะระหว่างพานพุ่มและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลในวันที่ สิบสอง สิงหาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาและ สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีตามลำดับนะครับส่วนกลางจัดพิธีณท้องสนามหลวงและในส่วนของภูมิภาคเนี่ยนะครับทุกจังหวัดจัดพิธีณศาลากลางจังหวัดหรือสถานที่ที่เหมาะสมและในต่างประเทศนะครับสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลพิจารณาการจัดพิธีตามที่เห็นสมควรและเหมาะสมนะครับในส่วนของกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และสาธารณกุศลเพื่อถวายพระราชกุศลในระยะเวลาขอบเขตการจัดงานเฉลิมพระเกียรติโดยสามารถจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาได้ตามความเหมาะสมปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีก็ยังบอกกล่าวเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าก็ขอเชิญชวนหน่วยงานทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนรวมไปถึงประชาชนนั้นร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงความจงรักภักดีเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับโดยร่วมจัดทำโครงการและกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติและถวายพระราชกุศลให้เป็นไปอย่างสมพระเกียรติในโอกาสนี้นะครับทั้งนี้เนี่ยการจัดกิจกรรมก็ขอให้ดำเนินการตามมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะครับพร้อมทั้งขอเชิญชวนหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนและก็ประชาชนจัดโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระฉายาลักษณ์พร้อมเครื่องราชสักการะตกแต่งสถานที่ประดับพระฉายาลักษณ์ประดับธงชาติคู่กับธงตราสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมประดับผ้าระบายสีฟ้าร่วมกับผ้าระบายสีขาวตามอาคารสถานที่ของหน่วยงานและบ้านเรือนนะครับจัดทำคำถวายพระพรชัยมงคลเผยแพร่ทางเว็บไซต์และสื่อออนไลน์ของหน่วยงานและก็จัดการลงนามถวายพระพรชัยมงคลในหน่วยงานหรือทางเว็บไซต์โดยดำเนินการตลอดเดือนสิงหาคมนี้นั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่เราคนไทยทุกคนนั้นจะได้ร่วมกันน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับในปีนี้โอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษานั่นเองนะครับไปดูกันต่อนะครับในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับที่มีการติวเข้ม เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เครือข่ายเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมในสถานศึกษาแล้วก็นอกสถานศึกษาทั่วประเทศนะครับเพื่อร่วมสอดส่องเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมร่วมป้องกันแก้ไขปัญหาและสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมในมิติวัฒนธรรมอย่างเป็นระบบและทันท่วงทีครับทางด้านของนางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมก็เปิดเผยนะครับว่าจากสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยวิถีชีวิตของคนในสังคมไทยมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางความคิดวิถีชีวิตและรูปแบบการสื่อสารโดยเฉพาะสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยมีบทบาทต่อชีวิตประจำวันของทุกคนดังนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงวัฒนธรรมในการประสานงานและบริหารจัดการเครือข่ายในการเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมและสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมในมิติวัฒนธรรมก็ได้มอบหมายให้กองเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมนะครับประสานงานกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดเนี่ยสำรวจแล้วก็รวบรวมข้อมูลแล้วก็ปรับปรุงฐานข้อมูลเครือข่ายเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมประเภทศูนย์เฝ้าระวังทางวัฒนธรรมทั้งในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษาซึ่งสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดได้รายงานข้อมูลสถานการณ์ดำรงอยู่ของเครือข่ายเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งข้อมูลณวันที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมาก็พบว่าขณะนี้เนี่ยมีเครือข่ายเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมในสถานศึกษาทั่วประเทศจำนวน สี่พันหกร้อยเก้าสิบสี่ แห่ง แล้วก็มีเครือข่ายเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมนอกสถานศึกษาทั่วประเทศจำนวน สองพันเก้าร้อยสี่สิบหก แห่งนะครับรวมทั้งสิ้นก็ เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบ แห่งด้วยกันซึ่งปลัดกระทรวงวัฒนธรรมยังบอกนะครับว่าทางกระทรวงวัฒนธรรมเองเนี่ยได้มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการการเสริมสร้างศักยภาพเครือข่ายศูนย์เฝ้าระวังทางวัฒนธรรมในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรูปแบบออนไลน์ผ่านระบบ Zoom Meeting เนี่ยนะครับจำนวน สอง ครั้งด้วยกันก็คือในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับโดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัดผู้ที่รับผิดชอบศูนย์เฝ้าระวังทางวัฒนธรรมทั้งในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษาจำนวน เจ็ดสิบหก คนเครือข่ายศูนย์เฝ้าระวังทางวัฒนธรรมในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา เจ็ดสิบหก จังหวัด จังหวัดละ สิบ แห่งรวม เจ็ดร้อยหกสิบ แห่งนะครับแล้วก็เครือข่ายศูนย์เฝ้าระวังทางวัฒนธรรมในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษาพื้นที่กรุงเทพมหานครจำนวน สิบ แห่งรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แห่งด้วยกันซึ่งการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้เนี่ยกระทรวงวัฒนธรรมต้องการเสริมสร้างศักยภาพการดำเนินงานของเครือข่ายศูนย์เฝ้าระวังทางวัฒนธรรมในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษาให้เข้มแข็งและขยายเครือข่ายให้หน่วยงานภาครัฐรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนองค์กรสมาคมมูลนิธิและภาคประชาชนรวมไปถึงเยาวชนสื่อมวลชนเนี่ยร่วมเป็นเครือข่ายเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมนะครับ เนื่องจากเห็นว่าการมีเครือข่ายครอบคลุมทุกพื้นที่ แล้วก็การร่วมกันในการเฝ้าระวังสถานการณ์และปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อวัฒนธรรม เป็นการแจ้งเตือนสังคมให้รู้เท่าทันและทราบถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้น อีกทั้งเพื่อเป็นการประสานงานแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างเป็นระบบและอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ทันท่วงทีที่สำคัญเนี่ยเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมในมิติวัฒนธรรมให้กับสังคม โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะฮะที่ได้รับผลกระทบจากการก้าวเข้าสู่ยุคสื่อใหม่หรือว่า New Media นะครับ ซึ่งเป็นการหลอมรวมเทคโนโลยีสื่อก็คือ Media Convergence เข้าด้วยกันเนี่ยนะครับทำให้สื่อสังคมออนไลน์หรือว่าโซเชียลมีเดียเข้ามามีบทบาทต่อชีวิตประจำวันของผู้คนในสังคมหลากหลายด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยบทบาทด้านการสื่อสารซึ่งกลายเป็นช่องทางการรับรู้ข่าวสารที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในยุคปัจจุบันนั่นเองนะครับ ซึ่งก็แน่นอนแล้วครับว่าต้องมีการเฝ้าระวังโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงที่เป็นเด็กและก็เยาวชนนะครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
กองทัพไทยขอเชิญชวนกำลังพล ครอบครัว และประชาชน ร่วมบริจาคโลหิตในโครงการ กองทัพไทยร้อยดวงใจ สู้ภัยโควิด บริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ได้ที่โรงพยาบาลทหาร และโรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เลือดให้ชีวิต สู้ภัยโควิด สิบเก้า
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย